สวัสดีครับพบกับน้าต๊ะรักตกปลาเช่นเคยครับกับช่องน้าต๊ะรักตกปลานะครับไม่รู้จะช่องอะไรนะคุณ Fishing Channel เหมือนกันหมดนะครับนะก็วันนี้ได้ยินเสียงนกเสียงกาแล้วตอนนี้นะเช้าแล้ว หาหมายตกปลาตอนนี้น้ำก็ดอกจอกแถวบ้านมันก็ลดน้อยลงนะครับแต่มันตายแล้วมันน่าจะส่งกลิ่นแต่ยังไม่มีกลิ่นนะแต่เหมือนกับมันเน่าคาคาน้ำอะครับ นะแล้วอีกอย่างนึงคือ เหมือนออกซิเจนในน้ำมันน้อยมากเลยไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะปลาช่อนนะวันนี้นะยังไงรอชมผลงานครับ นะฮะวันนี้จะใช้เหยื่อ riproypolly เลยนะครับ ไม่รู้ riproypolly อะไรบ้างแหละทุก riproypolly งัดทุกอย่างมาใช้เลยนะโอเคเดี๋ยวยังไงเราไปดูกัน ตัวเล็กจังวะโอ้ยป่า โอ้ย <laughs> น่ารักเชียว <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> เรียบร้อยพอลลี่อะโอเค รู้เรื่องนะฮะ เล็กใหญ่ก็นับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะหรือจะปล่อยน้องนะ ตัวมันเล็กมากเลย ตัวนิดเดียวนะครับ นะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวจะปล่อยนะครับโอเคแป๊บนะครับ จะเล็กจะใหญ่ก็นับหนึ่งนะครับโอ้ย ไม่ต้องคิดมากนะฮะกับ riproypolly นะฮะนี่ของก็ได้แล้วได้ดีจริงๆนะโอ้ย โอเคเดี๋ยวไปดูอีกตัวนึงหาใหม่เอาใหญ่กว่านี้นะ ก็ ใหญ่เกินนะตัวนี้ไปน้อง <laughs> เมื่อกี้ก็กอ เลี่ยมาเนาะเลี่ยริมทันริมทางมาเนาะริมหญ้ามานะครับนะ ออกมากัดเลยนะครับก็โอเค พอได้สนุกนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะไป เจอกันไปดีกว่าอีกที่หนึ่ง ครับร้อน ร้อน ร้อนมากๆนะครับก็ตัวเดียวเลยตอนเช้านี่ตั้งแต่หาวันนี้ยังไม่เจอเลยนะคือกัดกัดเยอะนะหลายครั้งแต่ว่าตัวโตๆก็มีแต่มันกัดไม่โดนเหยื่อครับเรื่องสภาวะน้ำน้ำนะฮะ อากาศอากาศนี่ก็ยังโอเคอยู่นะผมว่าเป็นที่น้ำมากกว่าว่าคลองหลอดเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนที่ผมมาสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยมันจะมีดอกจอกเต็มเลยนะฮะตอนนี้มันดอกมันตายไงตายแล้วมันลอยน้ำเน่าแล้วน้ำมันเขียวอ่ะอืมเป็นคราบเป็น คราบเขียวๆเต็มผิวน้ำเลยนะฮะ ออกซิเจนค่อนข้างจะน่าจะน้อย วันนี้ก็ มากับ riproypolly เหยื่อ riproypolly ที่ได้เมื่อเช้าก็ตัวนี้เลยนะ riproypolly นะ riproypolly ตัวนี้นะครับมันมีหลายอย่างนะ riproyboom ก็มีนะครับนี่ riproyboom นะฮะ riproysashar ก็มี riproyflasher ก็มีนะครับคือมันไม่กัดแล้ว <laughs> มันร้อนนะครับปลาแม่งหลบนะครับปลามันหลบคงจะร้อนของมันนะฮะ ก็เลยว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคิดๆอยู่นะครับคันที่ใช้วันนี้ก็เป็น นะโอคุมาอีพิเซอร์นะ weight หกสิบห้านะ weight แปลกๆนะตึงๆอยู่ตึงๆดีเหมือนกันนะอ่ารอก Street A เหมือนเดิมสาย พี อี Hawkeye สายเบอร์สองนะครับ พี อี สอง Hawkeye นะครับ ที่ผมใช้วันนี้เลย นะครับก็โอเคนะครับ สงสัยต้องต้องหยุดแล้วแหละนะฮะพอแค่นี้ตัวเดียวนะครับ <laughs> ตลกนะตัวเดียวแม่งก็ทำคลิปไอ้บ้านะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าต๊ะรักตกปลาด้วยครับขอบคุณครับ